ไลฟ์สดผ่าน S24 Ultra นะครับ Samsung S24 Ultra โอเค สวัสดีและสวัสดี ขอนั่งคุยงานครับดีเจหมาน น้องคายมิวสิก สวัสดีและสวัสดี ห่วงตามา ออกไปแล้วเอ้าคือเจ้าจะนอนน้ำออกบ่
โอ้แม่ผมสิไปนอนไหนเราเอาไปเฮ็ดหยังจังได๋บัดนี้
เอาเอื้อนมาตอนนี้เลย แป๊บเดียว
ล้นล้นแต่ว่าไม่ยอม
ล้นเดี๋ยวนี้
อืม อ่า บ่รับสายอีก จังแล้วจะใส่
สวัสดีและสวัสดี วันเพ็ญสุขโสม ท่านผู้ใหญ่ทรงท่านกำนันทรงสิทธิ์ เอาคือบ่รับสายวะออฟ เอามารับดีเจหมานไปนำ นอนแล้ว มานอนใส่
เอาสินอนใส่ไว้อยู่นะก็ไปนอนไหนล่ะ ไป
กับพยง
เอาไปนอน
กับพยงพุ่นเนาะ
มารับคอยไปส่งค่ายเดี๋ยวไปอยู่ค่าย
บ่ยากนี่ล่ะ สวัสดีและสวัสดี
ไม่เอาเสื้อผ้ากัน
เสื้อผ้าผมยังมืออื่นไปซื้อ โลตัส ผมเฮ็ดงาน ข้างบนก็ทำงานครับทำงานเราก็ทำเลยครับ วิเคราะห์เนื้องานคิวงานปี68